ตามนี้ครับผมปู
ฮะ
งวดนี้เป็นไงมั่นใจมั้งวะเนี่ย
โอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์
งวดคือออนไลน์แท้
ว้ายเอายังหน่อยแท้เนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์บ่ปู
งานบ่
เด็ก
สูตรดับฝันเจ้ามือมาปู่
เเนี่ยก็จะดูว่าสุดดับฝันเจ้ามือ
สวัสดีครับผมกับมื้อนี้ครับผมเนาะจะมาตามเลขปู่45ให้ FC ทั้งช่องครับผม
พระศรีวลีโอ้ย
ถ้าชอบคลิปนี้ลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ
เออ
นี่ครับผม สูตรยังปูครับผมนี่
เอาสะ สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
งานบ่ แม่หมูครับผมบอกเสียงดังว่าหั่นคุณนะ
กรารนมัสการครับ
เอา
มีหยังพหัส
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
เรามาคำนวณตัวเลขเนาะ
พามารับชมโค้งสุดท้าย
ค่ะ
ครับผม
ครับผมของอาจารย์ต้นเศรษฐีเด้อครับพี่น้อง
ห้ามสับสนนะ
เจ้าค่ะปู่
คือว่าแต่ละสูตรอันนี้สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
ครับงวดวันที่1 กันยายน 2500
สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
อันนี้เอา 3ตัวไปเลย
ถือว่าเป็นสูตรลับ ครับท่านผู้ชม
นั่นบ่ปู
เอา 3 ตัวบนไปเลย
สูตรลับพี่น้อง ครับเอาบอยครับเข้าไป
ค่ะปู่
เพราะว่าขันสับสนขันเฮาสับสนอ่ะคือยังข่อยเนี่ยขันเรียนโรงเรียนวัดบ่
รับชมรับฟังกันครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ปูสอน5 บวก 5เป็น10ข่อยเรียนไปเรียนโรงเรียนธรรมดา8 บวก 2ก็ยังได้10อยู่
สาม สามบวกเจ็ดปูเรียกสิบบ่
ค่ะ
ผู้พยิ่งมา4 บวก 6ได้10ข่อยบ่เชื่อ
ค่ะ
ครับ
หัวมันแล้วกลับไปเรียนโรงเรียนวัดพุ่นแล้ว
5 บวก 5ก็ได้10คือกันค่ะปู่
มันแปลกอยู่เด้
แม่นอยู่ค่ะ
8 บวก 2ก็ยังได้10ตัวเท่าเฮาแหม
แม่นค่ะ9 บวก 1ก็ได้10อีกค่ะปู่
โอ้ เมียน <laughs> เลยกลับ
จะได้10เนาะค่ะปู่
อันนี้เขาเรียกว่าวันที่1เนาะ
ปูเอาบ่ดีบ่ปูเอาชุดแม่ปูสรุปไหม
เว้ย สรุปยังไงมันก็ไปติดแตะเลขกันเลขอันอยู่หัน
อันนี้เป็นสูตรได้ก่อนครับปู
เดี๋ยวสิสรุปให้
ปู
ครับ
อันนี้สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
สูตรลับ สูตรลับดับฝัน
สูตร โอ้คัก
โอ
สูตร
แท้วะ
้ค่ะ
ลับดับฝันเจ้ามือ
คักแท้ปู ดับฝันเจ้ามือครับผมเนาะ
<laughs> เจ้ามือเข้ามาดูระวังเด้อนี่ไม่ได้ให้เลขนี่เรียนเลข5
ค่ะ
บวก 5เป็น10เนาะ
ครับ
ครับปู
แต่ว่าโรงเรียนอื่นเขาก็สอน8 บวก 2ก็ได้10คือกัน จักสิเสือโรงเรียนใด มันก็ธรรมดาเรียนตัวเลข
คณิตคิดในใจเนาะค่ะ
2 5 แมน6 5สูตรมีอยู่ว่า3ตัวเด้อพี่น้อง
ครับ
สูตรลับดับฝันเจ้ามือ
สูตรลับ
งวดที่แล้วเลขออกยัง
ดับฝันเจ้ามือ
ออก 594
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
583 583เดี๋ยวสะ
ดับฝันเจ้ามือครับผมเนาะ
6ตัวกัน3 3
ฮะปู
331
1 นะ
เปียงก็ดับฝันเจ้ามือปู
ก็ดับฝันเจ้ามือตัวเจ้ามือรับกินกับเจ้ามือก็หงายเงือบแล้วเนาะ
เจ้ามือทุนหลายเด้อ
ถึงตะเขียนเล่นๆ83กันยังออกเนาะ
แม่นบ่ป้าคือจะคักแท้วะ
มา นี่3
<laughs> ขึ้นจะคักแท้
อันนี้3 3 1 5 8 3 เนาะ 5 8 3
พหัสอย่าตั้งใจคักไร
ครับ
331583ครับ
ข้างล่าง4 2เนาะ
ครับปู
สูตรมีอยู่ว่าอย่างนี้ปึ๊บ
เบิ่งสูตรกันเนาะท่าน
เอา
12 3มัน 36
ผู้ชมครับ
3 3 4
เอา
ครับ
เฮาบ่เอา
บอกเป็นปู
เฮาก็มาตั้งเลย5
สูตรดับฝันเจ้ามือที่ปู่
ดับฝันเจ้ามือ6 7 8 9 0 1 2 3จะหูว่าบานนี่ชุดดับฝันเจ้ามือชุดไหน
ครับ
ค่ะ
สองชุดข้างนอกนี่สองชุดข้างนอกนี่ไม่ต้องนี่โลด ชุดเนี่ยชุดเดียวเต็งโต๊ดบนอย่างเดียว
ชุดเดียว โอ้
ห้ามซื้อล่างบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
หก
อืม
หกเก้าสองจ้ะปู
แมน
92
เนี่ย6ประตูเลย6 9 2ตัวสีออกดินี่
ตัวสีออกได้ป่ะปู
6 2 9
9
กลับไปกลับมานะปู
แล้วก็
926
เก้า
บ่แม่น
เอา
2 9 6
กลับไปกลับมาคือเก่าครับผม
ก็6 ประตูนั่นล่ะ
แม่นครับผมกลับไปกลับมาครับผม
ค่ะ
เนี่ยเลขดับฝันเจ้ามือ
ครับ
ซื้อง่ายขายคล่องบ่แม่น
ครับ
ปูค่ะ
72
ถ้าเซลมาทั้งผีบ่ได้บ่ค่ะ
บ่มันเป็นสูตรแบบนี้เป็นสูต
593นี่ค่ะ โอ้
ครับ
สูตรตรง
รตรงสูตรจังซี่
ค่ะ
โอ้
สองขอบนั่นเป็นเลขประกอบที่ซื้อ
โอ้ค่ะ
สองตัว
สูตรลับเนาะปูเนาะ
สองขอบ หรือว่าคันผู้ใดมักชุดนี้ก็ลองเบิ่ง
เอาชุดทั้งหน้าเด้ปู
บ่
คือสูตร
ก็แล้วแต่มักแต่ว่าปกติเคยออกชุดนี้3ตัวบนออ้กชุดนี้ออกชุดนี้แต่ว่าเคยออกนี่เขาสิสลับตำแหน่งยุงสี่296เนี่ย
โอ ครับ
มานี่ก็629มันสลับตำแหน่งอยู่แค่นี้ที่
โอ้
เก้าหก
เขียนให้
หกสองเก้าเก้าหกสอง
แล้วก็ 692ตัวตรงเนี่ย
หกประตูเนาะปูเนาะ
ตัวนี้มา สำหรับตำแหน่งที่ออกดูคือตำแหน่งนี้
ครับ
อืมค่ะ
ตำแหน่งที่เขาออก
อืม
อันนี้คือ สูตรลับดับฝันเจ้ามืองวด
ดับฟันเจ้ามือ
รัฐบาลเด้อพี่น้องสนับสนุนกินแบ่งรัฐบาล
ครับผม
ตัวเลขคำนวณที่ซื้อเด้อ
ครับปู
เขียนเล่นๆเป็นสันละ ธรรมชาติธรรมชาติสำหรับไผบ่ท่านมีแนวทางมาแนมมามองได้
ครับ
กะบ่ได้ออกมาหลายงวดเนาะ
ครับปู
กะคันสิเฮ็ดนี่เบิ่งย้อนหลังกะ
เอาปูล่างครับผมปู
เสียดายสูตร
ล่างล่างล่าง
เอาล่างบ่
ครับผม
ล่างครับ
บ่รู้ครับผม
ข้างล่าง ข้างล่างเอาสูตรหยังล่ะ
เราจะปูแล้วเนาะสูตรปูไหม
สูตร ข้างล่าง <laughs> ข้างล่างมีอยู่3สูตร ข้างล่างมี
เอาตัวเจ๋งๆเลยค่ะปู
ล่าง
พหัสคือว่ากวน
ข้างล่าง ข้างล่างข้างล่าง3สูตรเนาะ
ครับปู
ค่ะ
เป็นเลขคำนวณเด้อเลขกำลังวันบ่แม่นบอกหวยบอกเบอร์เด้อพี่น้องเป็นตัวเลข
ครับ
เรียนมาจากคู่2บวก2เป็น4เรียนมาจากคู่
ค่ะ
ชุดลับดับฝันเจ้ามือครับผมเนาะ
4 บวก 4เป็น8ค่ะ
6บวก1
ได้7ค่ะ
6บวก1ได้ 7 6บวก2ได้ 8 บาดนี้8คูณ1ก็ยังได้8โรงเรียนนี่ขี้ตัวเฮาดิ
ค่ะ แม่นค่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้
ปานนั้นว่าคูณได้หลายกว่าเนาะ
ค่ะ
เฮ้ย บ่เชื่อหัวมันแล้ว เอาสูตรได้ล่ะเหรอเอาสูตรง่ายๆเนาะ
ครับ
สูตรง่ายๆข้างล่าง
เอาสูตรใดก็ได้ที่มันถูกค่ะ
สูตรข้างล่างง่ายๆง่ายๆเลยเอา
ค่ะ
3 3 1 5 8 3 4 2
8 3 ครับ อืม
4 2กับ0ง่ายๆได้เรียกล่างนี่
ค่ะ
ครับ
เรียกล่างนี่ก็3สุด3บวก3นี่ก็ได้6 7 8เนาะ
ครับ
3บวก3เนี่ย เอามา3บวก3คงที่เท่ากับ6 7 8
สูตรล่างครับท่านผู้ชม
78
มาที่นี่ ล่างของอาจารย์8บวก5ได้3 4 5 4บวก2 2 3 4เอ้าคือที่ส้นกันวะ2 3 4สูตรล่างอาจารย์12 3ก็36ก็ยังมาส้น6เอาสูตรที่เดินดีเลยเอาสูตรที่เดินดีมากๆเนี่ย1บวก1เนี่ย ใน2 3 4นี่2 3 4 2 3 4 4ดับ8ดับ เอ้ามันก็มาเข้า6 2 7 2คือเก่าบ่เอาสูตรนี่
อันมาปู
เอา
มันเลขมันดัง
72ดังให้ปู
เนี่ยมันก็6 2 7 2คือเก่าแหม
ครับ
เอาง่ายๆโลด
อ่า
เดี๋ยว
แม่นครับปู
เอาเลขที่อาจารย์สรุปมาแล้วโลด
สรุปเลยครับผมชุดสรุปเลย
สรุปมาแล้วชุดสรุปโลดล่าง
เพราะว่าสูตรนี้ตรงกับเลขดังตัดไปเลย
มันตัดไปเลยตัดไปเลยมัน
ตัดไปเลย 72 62โอ
ไป้ ส้น6 2 7 2นี่เก้าสูตรพุ่นน่ะเฮ็ดไปยังไงก็มาลงตัวเดียว
ครับ ครับ อืม
เขียนเรียนก็ไปลง72
ตัดเบาเลยนะปู
ตัดบ่เอาเพราะว่าเดี๋ยวเขาเจ้าสิว่า
อ่าครับผม ครับปู
เอาตัวที่อาจารย์เฮ็ดไว้แล้วนี่9 3เนี่ย
ครับ
อืม
แขนลวดเนี่ย
เขียนแขน
แขนเลย 93 แล้วก็
ล่าง 93ครับผม
ข้างล่างนี่นี่ แล้วก็0 7 เนี่ย
เจ็ด นี่ครับผม
สุดยอดนี่บ่ต้องห่วง แล้วก็9307เอ๊ะที่สิเป็นไปได้เมื่อกี้คือส้นข้างบนคือไปส้นข้างบนตัวนี้เนาะ เอาก็เอา0กับ3พอทำนี้ละ
ครับ
ยังอีหยังปู0กับ3นะ
แขนรอด
ชูสังคือหยัง
อีกคู่หนึ่งว่าปู
อ๋อมันก็อยู่ในสี่เหลี่ยมมันแคบเนาะ
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
โอ้
ก็ต้องเขียนจังซี่
โอ้ 03 หลักกลับบ่ค่ะล่างนี่
ที่อาจารย์เขียนคือตัวตรงแต่ว่าไม่ควรประมาท
ครับ
ค่ะ
เพราะว่า
อ๋อ
เลขออกที่บอกบางกอกคนบอกอยู่บ้านนอก
ครับ
ครับ
ค่ะ
อืมงั้นครับ
ผมปู
นอกไซก็สร้างเถาะตามห้าว
นี่ครับผมเนาะ
นั่นว่า
ครับ
บ่ได้บอกเลขเด้อ
บน
เขาคำนวณเลข
692 629 296ครับผมกลับไปกลับมาครับผมเนาะ ล่าง 93 07 03มาปูน่ะ
03
03ครับผมเนาะ ล่างมีแค่สามคู่ครับ
03 อันนี้ ชุดนี้เดินดีคันเขานี่6ประตูตรงเลยคือสิตรงหูนี่
ครับปู
ค่ะ
เด้อหูนี่เป็นหูตรงที่สุดตามสูตร
629นี่บ่ปู
6 629นี่อยู่ตำแหน่ง
ครับ อืม
เน้นที่629เนาะค่ะ
เอาปู
สูตรก็ตามนี่กันไผจำได้นี่ก็เอา3มาแล้วก็นับไป1แต้มแล้วมาเริ่มนับไปจังซี่เลยก็ล็อกกลาง
ครับ โอ้
แต่ว่าคันไผอันนี้ชอบจังซี่ก็แต่ว่าบ่ค่อยมาดอกมันสิมาแต่ตกกลาง
ครับ
3
ละล่างมิตัวเน้นให้บ่ค่ะปู
ตัวล่างเน้น
ค่ะ
เม็ดเดียว 93
นี่ครับปูวงในปู
โอ้ เน้น 93ตัวเดียวเนาะ
93
93 ตัวเดียวเลย
ค่ะ ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ93รถพี่น้อง
ครับท่านผู้ชมครับ
93เต็ม
เพราะว่าอีหยัง
ล่าง 93
ค่ะ
เขาเล่น72 27
อืม ค่ะ
ครับ
ถ้า9คูณ3เนี่ย93 27แม่นบ่มันออก
ค่ะ
ครับ
93พี่มัน
อ่า
โอ้เอา
สิออกหยัง 72เอ้า
93
<laughs> ค่ะ
เอาครับผมนี่ครับผม
เรียนมาเนาะ
ค่ะ
ล่างวงกลมให้93ครับผมเด้อบนกับมีแค่
เขาก็ออกตัวผลลัพธ์มันนั่นตัว
692ครับผมเนาะกลับไปกลับมาครับผม 692
9 9คูณ3 ได้27
นี่ครับตามนี้ครับผมปัว
ฮะ
วันนี้เป็นไงมั่นใจมั้งวันนี้
โอ้ยล้านเปอร์เซ็นต์
โอ้ยคือออนไลน์แท้
ว้ายเอายังหน่อยแท้เนาะ
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับปู
งานบ่
เด็ก
สูตรดับฝันเจ้ามือนะปู
เนี่ยก็จันว่าสุดดับฝันเจ้ามือบ่เนาะ
ดับฝันเจ้ามือครับผมเนาะ
แต่ว่าเฮาบ่ได้ซื้อน้ำเจ้ามือได้เฮาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
นี่ครับผม ตามนี้ครับผมเด้อแคปหน้าจอครับผมนี่
ค่ะปู
ซื้อใบหนึ่งใบหนึ่งหาได้ก็รวยแล้ว
ครับผม
หาได้สักใบหนึ่ง
ร้อยแรกล้านครับผมเนาะ
เอา ผู้ใดชอบเด้อพี่น้องเด้อ คันไผชอบ27นี่ซื้อ93เพราะหยัง93
ค่ะปู
ครับผมปูเอานี่ครับผมเนาะ
27 เนี่ย
ค่ะ
มันง่ายๆนี่
ตามนี้ครับผม
3ตัวตรงๆเลยพี่น้องนี่เขียนให้แล้วนี่ เขียนให้แล้ว
ค่ะ
สามตัวตรงๆครับผมเนาะตามนี้ครับผม
เอาไปเป็นแนวทางแค่นั้นละ คอยร่ำรวยเด้อ
ค่ะปู ค่ะสาธุค่ะปู
สุดท้ายนี้ครับผมเนาะก็ขอไว้พรในแฟนคลับทั้งช่องที่เบิ้งคลิปนี้ครับผม
พระศรีวลีเด้อบ่แม่นปู
ค่ะ
ก็เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะอย่าเจ็บอย่าจนครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม
พระศรีวลี
แคปหน้าจอครับ